สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเกาลัดอยู่ที่วอน-แด-ซองจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ก็สำหรับที่นี่นะคะก็เป็นคาเฟ่แล้วก็มีที่ถ่ายภาพนะคะแล้วก็แบบเราเนี่ยสามารถมาเช่าชุดเกาหลีแบบนี้ ค่ะก็มีวิววิวบรรยากาศให้ถ่ายเล่นได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เกาลัดจะพาเดินชมดูว่าเป็นยังไงค่ะ
ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ค่ะก็สำหรับบรรยากาศนะคะ ก็สวยงามมากๆนะ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นภูเขานะคะ แล้วก็ส่วนบริเวณที่ถ่ายรูปของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบว่าดอกเมืองดอกไม้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็มีทั้งดอกไม้ประดับแล้วก็ดอกไม้จริง ๆนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ถ่ายรูปกันนั่นเองค่ะ สวยงามมากจริง ๆ เลย แล้วที่นี่ก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมาก สำหรับตรงนี้นะคะก็จะเป็นคาเฟ่นะคะอ่าแล้วก็ถัดไปอีกนะคะก็จะเป็นที่เช่าชุดนะคะ เป็นห้องแต่งตัวนะแล้วก็มีสถานที่ให้คนมาถ่ายรูปเล่นกันนั่นเองค่ะ ค่ะก็สำหรับที่นี่นะคะค่าเข้านะคะก็ เจ็ดสิบ บาทนะคะ ส่วนค่าเช่าชุดเนี่ยอยู่ที่ สองร้อย บาทนะแล้วก็ accessory เนี่ยมันเขาก็จะมีทั้งร่มมีทั้งแบบอ่าตะกร้าดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใครที่อยากได้ก็อันละ สิบ บาทนะคะนะคะส่วนอันนี้กับร้านเนี่ยก็เช่ามาเป็นชุดนะคะ แล้วก็มีหมวกอันนี้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เก่ารัฐก็ขอลาไปก่อนค่ะ แล้วครั้งหน้าอย่าลืมติดตามกันว่าจะเอาอะไรมาเที่ยวพาเที่ยวให้ดูอีกสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ